อ่ะอ่ะอ่ะสวัสดีเพื่อนๆที่รักทุกคน วันนี้มีอยู่ผมแบงค์กับเกม Sunflower Land ก็ในเลยคลิปนี้ ไม่ได้เป็นการแนะนำผู้ลงทุนเป็นคลิปเพียงรีวิวนะครับเพื่อนกลับมาแล้วสำหรับเกมฟรีในเบราว์เซอร์ที่ทุกคนสามารถเล่นกันได้ แต่มีเงื่อนไขในการถอนเยอะแยะยิบย่อยแล้วก็ลงทุนเยอะ <laughs> นะครับ ก็เป็นเอ่อเป็นอีกหนึ่งคลิปนะครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมา craft นะครับ ในเรื่องของตัวแร่ทองกันนะเพื่อนๆนะ ก็สำหรับตอนนี้ผมเลเวล สี่สิบหก แล้วนะครับ ก็ถึงเป้าหมายของตัวเกมนี้นะครับ ในเรื่องของตัว building นะครับ หรือในการสร้างนะครับ ตัวของ Green House นะครับผม ก็ตรงนี้นะครับ มันใช้น้ำมันเยอะมากเพื่อนๆนะครับ เดี๋ยวไอ้ตรงนี้ผมจะมารีวิวอีกทีนึงให้เพื่อนๆดูนะครับ ในเรื่องของตัวเอ่อ land ตัวของที่ปลูก auto นะครับ แล้วก็เอ่อในเรื่องของตัว ที่เอ่อแปลงปลูกนะครับ ในเรื่องของแปลงปลูกตรงนี้มันก็จะสอดคล้องตัวขององุ่นนะครับ ข้าวแล้วก็เอ่ออันนี้น่าจะเป็นผมไม่แน่ใจคืออะไรว่าแปลได้ปะ ผมไม่เคยอ๋อมะกอกนะครับไม่เคยไม่คุ้นคำนี้นะครับ ก็เป็นมะกอกข้าวแล้วก็ตัวขององุ่นตรงนี้นะครับ ก็สูตรในในการเล่นตรงนี้หรือว่าวิธีการเล่นตรงนี้นะครับ อันนี้มันมีใน Discord แล้วนะครับ ใครที่อยากจะเข้าไปศึกษานะครับ ก็สมัคร member ห้าสิบ บาทไปได้นะ ตอนนี้คือคนก็เริ่มเข้ามาสนใจเกมนี้เยอะ แต่ผมต้องบอกเพื่อนๆจริงๆนะครับ งบน้อยหรือว่าสายฟรีเนี่ยอาจจะท้อใจได้ เพราะว่าทุกอย่างมันเป็นทุนหมดเลยนะครับ แล้วมันใช้การคำนวณเยอะนะครับ แล้วก็รายได้จะได้จริงๆเนี่ย มัน land เนี่ย land เนี่ยคือเห็นรายได้แล้วนะครับ ก็สำหรับใครที่เอ่ออยากเล่นแค่แบบพอประมาณก็ถึงเลเวล สี่สิบหก สามารถทำตัวของการ craft นี้ได้อะไรได้ ตรงนี้ก็ถือว่าผ่านแล้ว แล้วก็ขุดแร่ทองขายตรงนั้นเลยนะครับ ก็อาจจะได้ประมาณร้อยนึงนะครับ หักจากค่าคอร์สต่างๆ ค่าคอร์สก็คืออย่างเช่น ค่าของที่เราเอามา craft นะครับ แล้วก็ถอนทุกวันได้เลยนะครับ คลิปถอนผมทำไว้เรียบร้อย อ่ะโอเคนะครับ ก็ตอนนี้ผมสามารถเปิดในเรื่องของตัวเอ่อ land ตัวของ map ลาวาได้แล้ว หรือว่าแผนที่ลาวาได้แล้วนะ ตรงนี้ก็จะใช้ตัวของ sunstone นะครับในการ craft ก็ตอนนี้คือ sunstone ผมเก็บมานะครับ ก็อยู่ในระยะที่เอ่อมันมีพอดีนะ ตอนนี้ผมมีทั้งหมด สี่ ก้อนอยู่ใน land นะครับ ผมสามารถ craft ไปตัวของเอ่อแร่ทองได้แล้วนะครับ ตรงนี้ผมก็จะเอาแร่ทองไปวางใน land ได้ แต่เพื่อนๆต้องดูนะครับว่ามันวางได้ก็จริงนะครับ แต่ถ้า land เรามีจำกัดเนี่ยเราต้องเอาของออกไปนะ ทรัพยากรวางแล้วไม่สามารถเก็บได้อ่ะเดี๋ยวผมย้อนกลับไปสักนิดนึงแล้วกันนะครับ ถ้าเพื่อนๆวางของไปแล้วเพื่อนๆจะไม่สามารถเอ่อเก็บเข้ามาได้นะครับ เนี่ยเพื่อนๆสังเกตจะเป็นรูปมือ สิ่งที่เก็บได้ก็คือเป็นพวกนี้ครับ นี่พวกเนี้ยเอ่อเป็นพวกอ่าตัวนี้นะ เออทำไมอ๋อ เนี่ยเดี๋ยวเราดูก่อนนะครับว่าไหนเก็บได้ อันไหนเก็บไม่ได้ อันนี้เดี๋ยว refresh แป๊บนึงนะ แปลกๆ อันนี้ผมก็ ผมก็งงเหมือนกันทำไมเก็บไม่ได้ เน็ตน่าจะหลุดหรือว่าจะมีปัญหาอะไรบางอย่างนะครับอ่ะเดี๋ยวลองกดใหม่ เออ นี่ไง อันอันนี้เก็บได้นะครับ อันนี้เก็บไม่ได้นะ อ่าอันนี้เก็บได้นะครับ ถ้ามันขึ้นกากบาทอะแปลว่ามันกำลัง craft อยู่ อย่างตัวนี้ผม craft ไอตัวนี้อยู่นะครับ ตัวนี้ผม craft อันนี้อยู่นะครับ อันนี้ผมไม่ได้ craft นะอ่าเดี๋ยวลองมาดูว่าเราไม่ได้ craft อ่าไม่ได้ craft เก็บได้นะครับอ่าประมาณนี้พื้นที่ตรงนี้ผมวางไว้สองจุดนี้นะครับ ผมก็จะขยายต่อนะ ขยายต่อแล้วก็เอ่อก็ขยายไปเรื่อยๆนะครับ แต่เดี๋ยวถ้าถึงจุดหนึ่งที่ผมพอใจผมก็น่าจะ เออเลิกขยายต่อนะ เพราะส่วนตัวผมเล่นแล้วผมมองเป็นเกมมือถือแล้วอะครับเพื่อนๆนะครับ ก็มีเติมเติมไปเยอะอยู่พอสมควรนะ ก็เออประมาณ ห้าพัน อยู่นะ ห้าพัน บาท ตอนนี้ไม่รู้ว่าเท่าไหร่แล้ว <laughs> เดี๋ยวต้องไปคำนวณใน Binance อีกทีนึง โอนตังมาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไป craft กันเลยนะ เราไปที่ land ลาวาเหมือนเดิมนะครับ เอ่อถ้าเราไม่อยากจะ craft แร่ทองเนี่ย เราข้ามไปตัวของเอ่อ gemstone ได้เลยนะครับ แร่แดงนะเพื่อนๆนะครับ ใช้ ยี่สิบ ก้อน ก็ใครแบบขี้เกียจแบบมา craft ไอเนี้ยเราก็ craft อันนี้นะครับ แต่ผมเห็นเอ่อต่างประเทศอ่ะเขามีห้าก้อนนะ เออห้าก้อนนะครับ ก็อาจมันอาจจะใช้ระยะเวลากว่าจะได้ ยี่สิบ ก้อนใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวเราลอง craft เลยนะครับ เป็นเอ่อแร่ทองไปเลยนะครับ เรียบร้อยนะครับ ก็เราได้มาหนึ่งก้อน เราก็กลับไปที่ land นะครับ แล้วเราก็เอาไปตรงที่กระเป๋านะครับ เอามาวางไว้เลยนะครับแผนที่ แตนแตนแตนก็วางได้ปกตินะครับ เราก็หาทำเลดูว่ามันมีพื้นที่ตรงไหนว่างหรือเปล่านะครับ เออเราต้องใช้พื้นที่อย่างประหยัดนะเพื่อนๆ ติดๆอ่ะตรงนี้ว่างอยู่นะครับอ่ะเราวางตรงนี้ไปก็ได้นี่เห็นไหมครับ แล้วเนื่องจากเอ่อตรงนี้ผมมีที่ขุดพอดีนะครับหนึ่งอันนะขุดไปเลย เรียบร้อยได้หนึ่งก้อนนะครับ ก็ถามว่าคุ้มไหมมันก็จะทำให้เราเพิ่มในเรื่องของ ตัวทองมากขึ้นนั่นเองนะครับ ก็ตอนนี้ผมมีทองหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดนะครับ ทั้งหมดเจ็ดก้อน ใช่ปะวะ สอง สี่ หก เจ็ด เออเจ็ดก้อนนะครับ แล้วก็ไอตัวของผมเนี่ย เอ่อ ตัวของ ที่ผมมีนะครับ ที่สามารถ เอ่อ สต็อกของผมเนี่ยจะอยู่ที่ สิบสอง ชิ้นมั้ง เออ สิบสอง ชิ้นนะครับ ก็สมมติถ้าเรา craft เสร็จเราก็รีนะ ส่วนไอตัวของแร่ stone ผมไม่ ผมไม่ขุดนะครับ เพราะว่าผมขุดได้ เอ่อ ศูนย์จุดเจ็ด นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมขุดให้อันนึง ดูให้อันนึงนะครับ เนี่ยผมขุดได้ ศูนย์จุดเจ็ด มันไม่คุ้มนะครับ มันไม่คุ้ม ในเรื่องของการขุดก็เลยว่ายังไม่ขุด แต่ถ้าเราได้หนึ่งอ่ะมันคุ้มนะ ถ้าเราได้หนึ่งนะครับ มันมีวิธีเดียวคือผมจะต้องเพิ่ม buff นะครับ เพิ่ม buff ในเรื่องของ เอ่อ buff ไอตัวนี้นะครับ ก็อย่าง skill นะครับ skill แล้วก็มาที่เหมืองนะครับ มันก็คือตัวนี้นั่นเอง บวก stone หนึ่งนะครับ ลดไอตัวนี้ ศูนย์จุดห้า แต่ปัญหาคือผมเล่นตัวของ iron ครับ เพื่อไปลด stone นะครับ นี่ครับ ลบ stone ศูนย์จุดห้า บวก iron อันนี้คือบวกตรงๆเลยนะ เออ อันนี้ก็สมมุติถ้าเราบวกอันนี้ บวกอันนี้หนึ่ง อันนี้บวกหนึ่ง มันจะเป็นอะไรวะ มันก็คือ ศูนย์จุดห้า ใช่ไหม ถ้าเราอัพอันนี้ เออเราก็จะได้มาแค่ ศูนย์จุดห้า อันนี้ก็เป็น ศูนย์จุดห้า <laughs> ทำไปเพื่ออะไรใช่ไหมเออ skill นี้ก็คือบางคนเขาอยากจะเล่นแบบฟาร์ม stone เพราะ stone ในการฟาร์มเนี่ยมันใช้ระยะเวลาน้อยนะครับเนี่ยครับประมาณเอ่อสามชั่วโมงสิบสองนาทีนะครับตั้งเวลาแล้วก็มาขุดอะไรเงี้ยแล้วก็ไปขายในตลาดได้แต่อย่างที่เราดูในราคาตลาดเนี่ยราคาตลาดมันค่อนข้างถูกครับมันอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์หก อยู่ราคาถ้ามันขึ้นไป ศูนย์จุดหนึ่ง หรืออะไรเนี่ยผมว่าสาย stone น่าจะเล่นได้พอสมควรนะครับส่วนตัวของผมสายเอ่อแร่ทองใช่ไหมแร่ทองผมก็อยู่ที่ หนึ่งจุดสามห้า นะครับราคาขึ้นไปสี่เลยนะสี่มันเคยแบบสี่ซันเฟอร์เลยนะครับราคา high นะ เออแล้วก็ต่ำสุดก็คือ หนึ่งจุดศูนย์เก้า นะครับก็สมมติถ้าผมขายตอนเนี้ยผมจะได้ มาทั้งหมดห้าสิบแปดซันเฟอร์เลยนะครับก็ต้นทุนของเราคิดยังไงนะครับต้นทุนของเราก็เป็นในเรื่องของค่า craft นะครับไล่มาตั้งแต่ตัวของอ่า อันนี้เลยนะครับอันแรกเลยนะอันแรกใช้ไม้นะครับ เออใช้ไม้เท่าไหร่ใช้ไม้สามนะครับแล้วก็คิดลองคิดคำนวณค่าไม้แล้วก็ใช้ตัวของ iron ห้านะครับไม้สามอะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นไม้หกใช่ไหม นะครับแล้วก็ของ coin ด้วยนะครับแต่ไอ coin เนี่ยเพื่อนๆไม่ต้องไปคิดก็ได้นะเพราะ coin เราอะฟาร์มจากตัวของ quest ตรงนี้ได้นะครับมันก็จะช่วยลดในเรื่องของตัวค่าคอร์สได้อยู่ อ่าประมาณนี้เลยนะครับก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วนะครับสำหรับเกมนี้ถ้าใครอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับเพื่อนๆก็ลองมาดูใน Discord ได้นะครับ Discord เนี่ยก็คือ Discord หลักก็ได้นะถ้าใครที่แบบไม่ได้เข้า เอ่อแบบไม่ได้สมัคร member นะครับ Discord หลักก็มีห้องไทยนะครับในการพูดคุยอันนี้ก็โปรโมทให้สักนิดนึงละกันนะครับมันจะมีห้องไทยห้องเดียวนี่ เราก็ไปดูได้นะครับมีเอ่อคุณเนี่ยโอโอสมายเนี่ยแกเล่นมานานมากจนได้ยศเนี่ยเป็นกอบบินเลยนะครับ ก็เนี่ยครับก็ลองพิมพ์เอ่อลองพิมพ์ถามแกดูก็ได้นะครับตรงนี้นะเราไม่มั่นใจอะไรนะครับก็มีคนคอยตอบตรงนี้ได้เออประสบการณ์นะครับเยอะตรงนี้ได้เลย อ่ะโอเคน่าจะประมาณนี้นะครับส่วนใครที่เป็นงบน้อยอยู่นะครับผมต้องบอกว่ากำหมัดอยู่นะ นะครับ <laughs> เลเวลแรกๆเนี้ย <sighs> นะครับถอนลมหายใจอ่ะเพื่อนๆเพราะส่วนตัวผมก็เล่นเล่นแรกๆผมก็จะมางบน้อยแหละแต่มันไปต่อไม่ได้จริงๆนะครับมันก็ต้องแบบมาถึงตรงนี้นะแต่ถ้าตรงนี้ผมสบายใจไหมผมก็สบายใจนะก็คือขุดทองขุดเอ่อขุดทองขุดเอ่อ iron แล้วก็ sunstone นะครับแล้วก็ไปซื้อก้อนทองผมตั้งใจน่าจะประมาณสักสิบก้อนแต่ดูก่อนว่ามันวางได้กี่ก้อนนะครับแต่มันเก็บไม่ได้นะต้องวางดีๆนะครับเออผมก็อยากให้มันเก็บได้ในอนาคตเนาะเพราะว่าส่วนตัวเราอ่ะ เราก็อยากจะเก็บนะเพื่อนๆเออแม่งเก็บไม่ได้อะดิ มันต้องวางอะนะครับตอนนี้ผมก็เลยเลือกที่จะไม่วางในเรื่องของต้นไม้แล้วก็แปลงนะถ้าเราถ้าถามว่าวางดีไหมเราต้องเล่นเราต้องมี skill ไม้ให้ครบก่อนนะครับ เออ skill ไม้อะไรเงี้ยไม้เนี่ยผมไม่ตัดเลยเห็นป่ะเพราะขาดทุนนะครับซื้อดีกว่าเนี่ยเราต้องมี skill ให้ครบนะครับ เอออะไรเงี้ยอันนี้ก็อัพผมอัพไปสองอันนะจริงๆต้องรีใหม่นะครับเพื่อที่เอาไปอัพอาหารเพิ่มเลเวลดีกว่านะครับอัพอันนี้สองผมเห็นมีคนเล่นอยู่นะ เออแล้วก็ลดค่า cost แอคนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือลดในเรื่องของตัว coin ที่เราเอาไปซื้อนะครับแล้วก็จะมีในเรื่องของตัว energy ต้นไม้ด้วยนะ ตรงนี้ก็เออ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้ก็หนึ่งวันนะครับในการเอ่อ set cooldown ก็จะเป็นคล้ายๆ skill นี้นะครับ skill ที่ผมใช้เกี่ยวกับสัตว์สัตว์วัวนะ อืมอันนี้ผมเลี้ยงวัวนะครับเออได้กำไรอยู่ได้กำไรอยู่หักจากค่าค่าอาหารคำนวณแล้วยังได้กำไรนะครับแต่ถ้ามันไม่ได้กำไรก็คามุยเลยนะครับขายทิ้ง <laughs> อ่ะโอ้ยอ่าแร่แดงมาพอดีเลยครับอืมได้เวลาขุดพอดีเลยผมมีอยู่สามอันพอดีเลยนะอ่ะขุดเลยนะครับ สี่จุดสอง นะครับ หนึ่งจุดสอง หนึ่งจุดสอง นะครับได้ หกจุดหก นะแร่แดงนะครับก็เอาไป ขายได้เลยนะครับตอนนี้ผมมี เจ็ดจุดห้า แต่มันขายเอ่อได้เจ็ดนะครับนี่สิบเก้านะครับสิบเก้าก็หักจากต้นทุนก็คือแร่ทองนะครับที่เราคราฟมาก็คือแร่ทอง iron แล้วก็ stone แล้วก็ไม้นะครับเออแต่แต่ stone กับ stone เอ่อ stone กับไม้อะไม่ต้องไปคิดมันก็ได้นะครับคิดตั้งแต่ตอน iron ก็ได้ค่าคอร์สอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ในในในการที่เราคำนวณเนี่ยคือมันได้กำไรนะเพื่อนๆ อ่ะโอเคประมาณนี้นะครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ชอบเกมนี้แล้วก็เกมนี้เป็นกระแสช่วงนี้ด้วยสุดท้ายนี้เดี๋ยวผมพาเพื่อนๆมาดูในเรื่องของตัวราคาเหรียญสัก สักนิดนึงละกันนะครับในการทำคลิปนี้นะก็ราคาเหรียญตอนนี้อยู่ที่ ห้าจุดห้า นะครับก็ตอนนี้นะครับก็หนึ่งร้อยซันเฟอร์ครับ to the moon นะครับไม่ถึงไม่ถึงนะครับไม่หลอกนะครับได้น้อยนะครับวันละยี่สิบเออยี่สิบ สามสิบ <laughs> เออนะได้เยอะไม่ได้นะครับเดี๋ยวคนสนใจเยอะราคาเหรียญขึ้น เกมนี้คือมันใช้เหรียญจริงๆนะเพื่อนๆผมบอกเลยนะเออทุกเม็ดทุกหน่วยนะครับใช้ทุกอย่างเออเล่นแรกๆเนี่ยใครแบบรู้สึกเลเวลช้าเพื่อนๆจะแบบไม่ไม่ทันการอ่ะนะครับไม่ทันกินนะก็เกมนี้นะครับใครเลเวลเยอะเอ่ออยู่สูงสุดของห่วงโซ่อาหารก็เพื่อนๆก็รายได้เยอะตามนะครับเกมนี้ไม่มี nerf นะเลเวลเยอะก็ได้เงินเยอะนะครับเลเวลน้อยก็ได้เงินน้อยตามสภาพคล่องของตัวตลาดไปสุดท้ายนี้ก็ถ้าเพื่อนๆชอบก็ฝากกดไลค์กด subscribe แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบายจ้า